ไฮไฮสวัสดีทุกคนพบกับไมรินเข้ากง อันนี้คือแบบว่าตั้งเป้าว่าจะไปกินแซลมอนละ อันนี้ก็คือกำลังลงจากรถตู้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อ MRT หรือรถไฟใต้ดิน นี่ทุกคนน่าจะเห็นกันตั้งแต่แบบว่านึกคลิปแล้วไหมรองเท้าคู่ใหม่ของเราเองว่าซื้อตอนที่มันลดราคาอะไรอย่างนี้ แต่ล่าสุด <laughs> มีคนเหยียบไปแล้วคนนั้นคือเราเอง ไปต่อ ก็คือแล้วก็เราไปต่อบีใช่ไหมอันนี้คือแบบว่ากำลังจะไปบ้านเพื่อน แต่ก็ไม่วายขโมยของเพื่อนมาเล่นสนได้เอ๊ะ หลังจากเล่นไปได้สักนิดสักหน่อยก็ไปเที่ยวกันต่อ แทนแทนตกใจไหมจ๊ะ <laughs> แต่ระหว่างทางคือแบบเห็นสนามเด็กเล่นก็เลยแวะไปแจกนิดหน่อยนี่เถอะของแบบตื่นเต้นจริงลิปแก้ว <laughs> เหมือนเด็กบ้านนอกปะแต่แบบมีใครรู้ไหมว่าเราอยู่ที่ไหนทาดาสยามเองจ้า เรื่องมันมีอยู่ว่าปัจจุบันว่ามีกาชาปองที่สยามเซ็นก็เลยแบบทาดา ไปเดินตู้แรกด้วยตู้เจ้าหญิงเงือกเลยจ้า ต่อไปเป็นตู้ของการ์ดแคปเตอร์ซากุระอันนี้คือแบบตู้แกงหมุนไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ความจริงตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะหมุนแค่ตู้ละอันอะไรอย่างนี้แต่ก็แบบ เอ้ยหมุนตู้เจ้าหญิงเงือกมาอีกรอบละกันแหมนานๆทีฟุ่มเฟือยสักหน่อยละกัน ตอนเดินกลับแอบชะแวบเห็นตู้คาร์แคปเตอร์อีกตู้ก็เลยแบบ อีกสักตู้แล้วกัน <laughs> มาเริ่มกันดีกว่าเริ่มจากสองอันแรกของตู้เจ้าหญิงเงือกสีฟ้าก่อนปะ เออ ได้ไหมเฉย <laughs> แต่ความจริงคืออยากได้ชุดสีเขียวของลีนาจังอะ ได้ไหมมาแทนเฉยล่ะ แต่ไม่เป็นไรมีให้ลุ้นอีกฟองหนึ่ง แต่แบบ <laughs> สีชมพูมาไกลเชีย นั่นชมพูจริงๆด้วยแต่แบบสีสวยมากนะเอาจริงๆมันแบบเหลือบๆมุกอะดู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  สวย มากายแคปเตอร์ต่อไปกันดีกว่า เฮ้ยพระเอกมาแต่ไกลชอบหลังคู่ ตัวเล็กน่ารักอ่ะ คือความจริงอะอยากได้โทโมโยะกับซากุระนะ <laughs> มาอันสุดท้ายใหญ่มากแต่ก็คือไม่ต้องลุ้นเลยเพราะว่าได้ชุดน้องแมวอยู่แล้วแหละมันเป็นตอนที่ซากุระจับการ์ดทันเดอร์อะ ความจริงอยากได้เป็นชุดนักเรียนกับไอตัวที่แรที่มีเคโรจังอะ แต่ไม่เป็นไรมาต่อดีกว่า โหแกะยากมากไปแกะแป๊บ <laughs> จุบจุบจุบเอาจริงๆมันต่อง่ายอยู่นะแบบว่าชอบเนื้อสัมผัสมันด้วยแบบดูทนๆแต่ก็ไม่กล้าจับแรงอยู่ดี <laughs> ชาดาสวยมาก สวยมาก สวยมากคือ และนี่คือผลประกอบการของเรา ว่าแต่ ไหนแซลมอนนะ <laughs>